ดิ
สองจุดกว่าเอาเลยนะ
ไอแวนไอเหี้ย กูขาขาดเลยสัตว์
หัวแตก
หัวแตกขา
ใช่มันเห็นเห็นโดนหัว
โดนขาไอสัตว์ขาดเลย
มันโดนจุดเลงจุดสองที่หัวน่าจะโดนหัว
น่าจะโดนขา
น่าจะโดนไข่อ่ะ
น่าจะเป็นหมันไอสัตว์
มานี่แวนมานี่มานี่ พอยัง ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบใช่ไหม
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบนึงของก่อนโอเค
เอายังอ่ะ
เอาละ
หนึ่งสองสาม ความไวคือปีศาจความไวคือปีศาจ
แป๊บนึงมาหมดพี่แป๊บนึงมาหมดมาหมดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โคตรเดือดแล้วสุดท้ายแล้วพอแล้ว
พร้อมแล้วบอก
อ่ะพี่เอ็มพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม
โห ไอพี่พี่มีคนพิมพ์แล้ว
เลยกันจังยิงสไนเล่น ฝึกฝึกฝึก
เอ้ยใครเอ็มหนึ่งยิงวะ
ก็ได้กะมันก็ได้กะ
ใครใครยิงพี่
ก็ได้กะ ก็ ก็ก็โผล่มาดิก็โผล่มาดิ เออก็โผล่มาดิ
อันนี้ปืนอะไรยิงวะ
เอ็มหนึ่ง
เอ้ามีได้ไงวะ
มีดิ
ยิงกูแบบตายเยี่ยมหนึ่ง
อ้าวแล้วดึงเอ็นเอ็นนันเดียวไปตายเหรอเอ็มหนึ่ง
ไม่ได้
เอาไป
โผล่มามึงโดนแน่เนทบอกไว้ก่อน เขาเรียกก็ถือปืนยืนรอ
ชุดเต็ม
มา
ชุดเต็มนี่แม่งลำบากจริงเลยพี่พี่เฟรมอะ
ดวลกันมา ออกมาดวลกันเร็ว ไม่ใช่นั่นใครอ่ะไอแวนอ่ะ
แวนแวน
แวนอ้อมอีกแล้วไอ้สัส
อ๋อเฮียกูมีปืน
ไอแวนแมวปืน
ไอ้ยี่ชอบเซฟแม่ไอ้เพื่อนเจ้าของเซฟแม่ให้แม่ดูอะไรเลยนะ
ไอเน็ตเร็ว กี่เมตรวะน่ะ ร้อยห้าสิบห้า แวนมาคิงมา
แม่งตามเพื่อนผมด้วยเอฟซี
ไปแล้วไปแบบเกรียน
ไอ้เคงงงๆคืออะไร
เค เคเคงง
เฟรมแม่งเลงแม่งเลง
เฮ้ย ไอเน้น เอ็ม หนึ่ง NVIDIA ด้วยว่ะ
เออเดี๋ยว
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยซื้อต่อใครวะ
ซื้อมาอะไร
ให้พี่นัทเอ้ยให้พี่เบียร์จับมา
เท่าไหร่สามสี่ร้อยสี่ห้าร้อย
สามร้อย
แวนมาไอเน็ตไปลงไอแวน
ไปพี่เก็บของอ่ะ ไม่เอาไม่เอา เอ ดับเบิลยู วะสามร้อยเหมือนกัน
ไม่มีอ่ะ
เขาหาไม่ได้เหรอ
เอ บิว เฮียสามร้อยเฮียมันต้องร้อนจริงว่ะ
สามร้อยทั้งนั้นใน เอ ดับเบิลยู
ร้อยสามสิบเองถอยก่อน
พี่มาสองร้อยเลยพี่เอ้ย เปล่าอะสองร้อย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  โห จี ซี
เล่นไงบ้างอ่ะพี่แบม
เออ เอาห้าพอแล้วเกียรวิ่ง เอาเอายัง เปิดกูก่อนเหรอเปิดกูก่อนเหรอ
เฮ้ยมายิงไอ้เนท
ใช่เหรอ
เออ
โอเค
ยิงกูทำเฮีย
อันนี้เอ็มหนึ่งมันยิงมั้งนี่
มีลูกก็ล่ะ
ก็ซื้อดิไอ้เหี้ย
ไอ้ดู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 เฟรมเฟรมเลย
โอ้พี่ไม่แม่นกันขนาดนั้นหรอก ออกมาดิเนสไปยืนไกลๆวัดกันมา
มามามา
ไปยืนไปยืนไกลไปยืนไกลยังไม่ยิงไปยืนไปยืนตรงถนนนะถนนฝั่งนู้นนะ
มา ถนนเลยเหรอ
เออ
แป๊บนึง
กี่เมตรวะ
ถ่ายดูเมนไงพี่
พี่เอากล้องส่องทางไกลมา
อ๋อ
ร้อยร้อยเจ็ดสิบเออตรงนั้นแหละเอ้ยตรงนั้นปะล่ะร้อยห้าสิบ เอายังอ่ะ
เอาเด้
เอาเอาแล้ว โอ้ย
หัวแตกว่ะ
เฮ้ย เอาไอ้เหี้ย ล้มเลย
เรียนร้อยแล้วเอาเอ็มหนึ่งก่อน
ไปเอาไปเอาไปเอา
เอ็มมีชุดเต็มเหรอวะมีนี่หว่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อเหรอ